ประเทศไทยมีพื้นที่ถือครองทางการเกษตร เฉพาะพื้นที่นา พืชไร่ และพืชสวน ประมาณ 143 ล้านไร่ ในแต่ละปี สถิติการใช้ปุ๋ยและสารเคมีทางการเกษตร มีปริมาณสูงขึ้นอย่างมาก ข้อมูลปี 2549 พบว่ามีการนำเข้าปุ๋ยและสารเคมีการเกษตร ประมาณ 3.6 ล้านตัน และในระยะเวลา 5 ปีถัดมา ประเทศไทยมีการนำเข้าปุ๋ยและสารเคมีทางการเกษตรเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว โดยในปี 2554 มีมูลค่าการนำเข้ารวม 6.3 ล้านตัน คิดเป็นมูลค่า 93,844 ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบอัตราการใช้ปุ๋ยและสารเคมีกับผลผลิตต่อไร่ของสินค้าเกษตรที่สำคัญ พบว่าพืชส่วนใหญ่มีผลผลิตต่อไร่เปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย โดยข้าวมีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด ผลผลิตต่อไร่ของข้าวไทยยังต่ำที่สุดใน 10 ประเทศผู้ผลิตข้าว ที่สำคัญปริมาณการนำเข้าปุ๋ยและสารเคมีกลับเพิ่มมากขึ้น ข้อมูลดังกล่าวเป็นการบ่งบอกถึงต้นทุนการผลิตที่เกษตรกรต้องจ่ายเพิ่ม และผลตอบแทนกลับไม่ได้สูงขึ้นตาม และที่สำคัญเรื่องของสุขภาพและคุณภาพชีวิตก็ยิ่งแย่ตามไปด้วย
นี่
ฮะ
ถ้าบ่ฉีดก็แพ้หมู่เด้แพ้เขาเอ้าให้หก
เป็นหยัง
คนรอบข้างแพ้เขาอยู่ทางด้านการ ความสะดวกสบายนี่ล่ะ มันบ่ได้หลายมันบ่ได้ผลผลิต ปีนึงมันก็ แล้ว
แพ้เพราะ
มันแล้วช้า
อันดับแรกหนึ่ง มันสะดวกสบาย สอง มันเห็นผลทันใจ หว่านลงบ่กี่มื้อ เขียวขึ้นละ แทบสิเว้าได้ว่า อัน หว่านหลุดมือไปปรับเขียวน้ำก้น
ข้อมูลสำนักงานควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมปี 2554 พบว่าจากการตรวจเลือดเกษตรกร 533,524 คนใน 74 จังหวัด ร้อยละ 32 อยู่ในระดับเสี่ยงและไม่ปลอดภัย นอกจากนี้จากการรายงานการเฝ้าระวังโรคของสำนักระบาดวิทยา ก็ยังพบว่ามีผู้ป่วยได้รับพิษจากสารเคมีในช่วงปี 2545 ถึง 2554 เฉลี่ยปีละ 1,840 ราย จังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่ปลูกข้าวรวมทั้งสิ้นประมาณ 3,224,240 ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ 94.59 ของพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจทั้งหมด มีผลผลิตรวมทั้งสิ้นประมาณ 816,537 ตัน ปัจจุบันพบว่าเกษตรกรมีค่านิยมหันมาใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถไถนา รถเกี่ยวข้าว เนื่องจากมีความสะดวกสบาย รวดเร็ว และที่สำคัญต้องใช้สารเคมี โดยเฉพาะยากำจัดวัชพืชมากขึ้นตามไปด้วย เพราะรูปแบบการทำนายุคใหม่ที่เน้นความง่าย รวดเร็วทันใจ จนลืมนึกไปว่านี่คือภัยมืดทางอ้อมที่กำลังคุกคามชาวบ้านอย่างไม่รู้ตัว
สารกำจัดวัชพืชหรือว่ายาฆ่าหญ้าเนี่ยเริ่มรุนแรงมากขึ้น เพราะว่าหนึ่งเราขาดแรงงาน ก็อย่างที่เกษตรกรเขาบอกว่า มันง่ายมันสะดวกนะครับ เราไม่มีแรงงานที่จะไปถอนหรือว่าไป ดายหญ้าหรือว่าไปกำจัดโดยใช้แรงงาน ก็เลยต้องพึ่งสารเคมี
ในขณะเดียวกันก็ยังมีเกษตรกรบางส่วนที่ยังละเลยสุขภาพ โดยให้เหตุผลว่าการฉีดยากำจัดวัชพืชไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงต่อร่างกาย
แต่
ช่วงนี้ฮะช่วงนี้รับจ้าง
ช่วงนี้ก็เป็นฉีดยา
ฉีดยา
ก็
ส่วนใหญ่ไปฉีดตามยังไงฮะ ตามไร่ตามนาหรืออะไร
เป็น ตามไร่
เหรอ
นาก็ไป บ้านเรานี่ก็เกือบ ตกเกือบ10 ปีแล้ว
ฉีดยาเนี่ย
ครับ
หน้ากากก็ไม่ได้ใส่
ไม่ใช่ ก็ไปตรวจไอ้แบบว่าไปหาหมอให้ก็ตรวจเคมีไอ้นี่ก็ไม่มี
เหรอ
ครับ ไม่เข้าไม่มีสารอะไรอยู่ในเลือด
เหรอ
ครับ
ความเชื่อและค่านิยมดังกล่าวมีแทรกซึมอยู่ทั่วทุกพื้นที่ในการทำเกษตรยุคปัจจุบัน อาจจะด้วยความไม่รู้จริงของชาวบ้าน หรือเป็นไปได้ว่าภาครัฐและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายจะบอกความจริงในเรื่องนี้ยังไม่หมดเพราะผลประโยชน์ในเชิงค้าขาย
สำหรับการตรวจในโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลตำบลที่มี test kit แล้วตรวจแล้วบอกว่าไม่เจอเนี่ยนะครับ แต่จริงๆแล้วคนที่คลุกคลีกับสารเนี่ยมันย่อมตกค้างอยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะครับถ้าอยากทราบผลแน่ชัดก็ต้องไป ใช้บริการของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับหรือว่ามีหน่วยงาน ในสถาบันการศึกษาที่มีเครื่องมือที่เขาเรียกว่า HPLC หรือว่า LC นะครับตัวนี้จะตรวจละเอียดนะครับรู้เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับการใช้ที่ใช้มานานแล้วก็ไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยนะครับเป็นอันตรายแน่นอนแล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็คือภัยมืดที่คุกคามชีวิตคน นะครับ ไม่ใช่แค่เกษตรกรนะครับคนในเมืองก็โดนคุกคามด้วยเหมือนกัน
อนาคตเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าการเปลี่ยนทัศนะ ความเชื่อ และค่านิยมนั้นเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะกับกระแสความสบายของชีวิตยุคใหม่ ที่ทุกอย่างต้องรวดเร็วและทันใจ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผืนนาต้องเปื้อนพิษเพิ่มทุกวัน หรือจะปล่อยให้ในน้ำไม่มีปลา และในนามีแต่สารพิษ แล้วอนาคตประเทศไทย คงสิ้นผืนนาทำกินที่บริสุทธิ์ อย่างนั้นหรือ